การจัดการวางระบบเรื่องร้องเรียนยุคใหม่
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิชาพัฒน์เทพิทักษ์ นิติกรชำนาญการจากกองกฎหมาย วันนี้มาพบกันอีกครั้งนะคะ ในเรื่องตอนการจัดการวางระบบเรื่องร้องเรียนยุคใหม่ค่ะ
ประชาชนสามารถร้องเรียนผ่านช่องทางใดได้บ้าง
ตอนนี้นะคะ ประชาชนที่ต้องการร้องเรียนกับทางกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ สามารถร้องเรียนได้หลากหลายช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook อีเมล เว็บไซต์ หรือว่าร้องเรียนด้วยตนเองค่ะ
ต้องทำอย่างไรบ้างคะ
หากประชาชนพบเรื่องร้องเรียนที่เกี่ยวกับสถานพยาบาลเอกชน คลินิก หรือว่าศูนย์ดูแลผู้สูงอายุ ร้านนวด ร้านสปา หรือว่าจะเป็นการพบการเห็นโฆษณาเกี่ยวกับการกระทำความผิดของสถานพยาบาลต่างๆ สามารถร้องเรียนโดยคลิกหน้าเว็บไซต์ของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ โดยเข้าไปหน้าเว็บไซต์กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ ประชาชนจะเห็นไอคอนสีม่วงๆ เกี่ยวกับศูนย์รับเรื่องร้องเรียน ประชาชนสามารถคลิกเข้าไปและแจ้งช่องทางการร้องเรียน แจ้งเรื่องร้องเรียนผ่านทางเว็บไซต์ของกรมค่ะ หรือจะร้องเรียนผ่านทาง Facebook ของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ โดยอาจจะค้นหาในช่อง Facebook พิมพ์ข้อความว่าศูนย์รับเรื่องร้องเรียน สบสจุดกระทรวงสาธารณสุขค่ะ หรือจะเป็นช่องทางอีเมลที่ขึ้นอยู่ตรงข้างล่างนี้นะคะ ประชาชนสามารถร้องเรียนกับศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ของรัฐบาล หรือจะเป็นการร้องเรียนกับสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคค่ะ และอีกหน่วยงานหนึ่งซึ่งเป็นหน่วยงานเกิดใหม่ หรือว่าเรียกว่า แอดด้า เนาะ จะเป็นหน่วยงานที่ควบคุมกำกับเกี่ยวกับการโฆษณาผ่านสื่อโซเชียลต่างๆ ซึ่งเกิดขึ้นมาเพื่อควบคุมดูแลการโฆษณาของสถานพยาบาลหรือว่าสถานประกอบการที่ผิดกฎหมายค่ะ โดยสามหน่วยงานนี้ประชาชนสามารถเลือกเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่เลือกร้องเรียนเพื่อช่องทางต่างๆเหล่านี้ ส่งเรื่องเข้ามาที่กรมสนับสนุนบริการสุขภาพค่ะ
ในอนาคตกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ จะมีแผนการพัฒนาระบบการรับเรื่องร้องเรียนไปในทิศทางใดบ้างคะ
ปัจจุบันปัญหาของประชาชนที่เข้ามาร้องเรียนกับกรมสนับสนุนบริการสุขภาพก็คือเป็นปัญหาที่ประชาชนไม่สามารถที่จะติดตามเรื่องร้องเรียนของตนเองได้ ว่าเรื่องร้องเรียนที่ร้องเรียนเข้ามาแล้วนั้น ได้รับการแก้ไขหรืออยู่ในขั้นตอนกระบวนการใดนะคะ ซึ่งในอนาคตกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ มีแนวคิดที่จะพัฒนาในการพัฒนาระบบการรับเรื่องร้องเรียนที่ประชาชนสามารถติดตามเรื่องร้องเรียนของตนเองได้ สำหรับในวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการค่ะ ไม่ว่าประชาชนจะได้รับเรื่องร้องเรียนอะไร ก็นึกถึงกรมสนับสนุนบริการสุขภาพนะคะ ขอบคุณค่ะ